สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องนิววี่นะคะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นวันที่เรานั้น ได้ทำนมแล้ว เราจะมีหน้าอกแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า น่าจะตื่นเต้นตอนที่เข้าไปในห้องผ่าตัดมากกว่า ความดันตกกะปิเฮ้ย เส้นยากมาก เดี๋ยวเข้าไปตรวจคลื่นหัวใจก่อนนะทุกคนถ่ายไม่ได้นะ ใหญ่จัด อันนี้คือสามแปดศูนย์แต่ของเราสามห้าห้า สามแปดศูนย์คือแบบเต็มมือแต่จริงๆสามห้าห้าตอนนั้นจับก็เต็มมือเหมือนกัน
จับแบบเป็นเหมือนขนมเหมือนซาลาเปา
ใช่มันยืดได้ ไม่แตก เห็นปะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวรอหมอมาพาไปตีเส้นก็คือง่ายๆก็คือขีดวาดเส้นหน้าอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าห้องผ่าตัดอีกทีนึง
เสร็จแล้ว
ฉันรอ
เมื่อกี้เข้าไปเสร็จแล้ว
อะไรนะ
เมื่อกี้เข้าไปเสร็จแล้ว
เอ็กซเรย์แล้ว รอ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปรอหมอเรียกขีดเส้น ฉัน รอ
ดูแบบอิดโรยหิวข้าวใช่ไหม
อืม เนี่ยแล้วก็กินข้าวไม่ได้ด้วย
อันนี้รออะไรครับ
อันนี้รอพบหมอค่ะรอไปตีเส้นหน้าอก ก็คือการวาด โอ้ยง่วงมากเลยหิวก็หิว
เชื่อ <laughs> เชื่อ
เขาให้งด อาหารตั้งแต่แปดโมงเช้าใช่ไหมแต่ประเด็นคือ เมื่อเช้าก็คือไม่ได้กินอะไรเลยก็คือไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว มันจะร้อนหน่อยนะเพราะเขาห้ามเปิดแอร์
เป็นยังไงบ้างครับ
งงมาก ตอนเข้าห้องไปทุกคนถามว่าตื่นเต้นไหมหันไปดูหัวใจตัวเอง หกสิบปกติมากไม่ตื่นเต้นใดๆเลย แล้วก็คือแบบคอแห้งชิบหายเจ็บคอด้วย คือตื่นมาคือแบบทุกคนงงอะแบบฟื้นตัวไวมากก็คือแบบตื่นมาตอนที่หมอแบบทำเสร็จพอดีอะ พอดีเป๊ะเลยอะแบบ กำลังแบบจะพันผ้าเลยอะแบบเออทุกคนบอกว่าฟื้นตัวไวมาก แต่ตอนนี้คือเจ็บคอครับ
แล้วเจ็บแผลไหมที่ผ่าตัด
ตอนนี้ยังไม่เจ็บมันแค่แบบตึงๆอะ แต่เพราะว่าเขาแบบฉีดยาแบบแก้ปวดแก้อักเสบไปให้ไงแต่ว่าเดี๋ยวจะมาฉีดยาแก้ปวดแก้อักเสบอีกทีตอน ห้าทุ่มมั้ง ตามเวลา ก็คือเดี๋ยวรออีกหนึ่งชั่วโมงก็คือค่อยกินข้าว ตอนนี้คือหิว วันนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะทุกคน ก็มีเจ็บนิดหน่อยแล้วก็มึนๆนิดหน่อยเพราะว่า เป็นฤทธิ์ของยาสลบนะ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านไปพักผ่อนก่อนนะครับ